สวัสดีค่ะ พบกับกิฟฝ่ายขาย Open Road เช่นเคยนะคะ วันนี้กิฟก็จะพามาชม BMW 320i นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นซีรีส์ 3 รุ่นตัวถัง F30 เน้นตกแต่งในสไตล์หรูหราตามชื่อ Luxury ขับขี่สนุก ได้อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้ความนุ่มนวลนั่งสบาย สมรรถนะแรง แต่ประหยัดน้ำมันเทียบเท่า Eco Car ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่หลงรักฟีลลิ่งสปอร์ตตามแบบฉบับของ BMW นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันค่ะว่ารถคันนี้จะสวยและน่าใช้ขนาดไหนเชิญค่ะ ค่ะลูกค้าตอนนี้กิ๊บก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน TwinPower Turbo 4 สูบ 2,000 ซีซี 184 แรงม้าค่ะ เกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีด แบบคันเร่งเกียร์ไฟฟ้านะคะ ประหยัดน้ำมันได้ถึง 17 กิโลลิตร มีระบบปลดล็อกแบบ keyless ไฟด้านหน้าเป็น Bi-Xenon ทั้งสูงและต่ำปรับระดับได้อัตโนมัติ ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนน้ำตาล เบาะหุ้มด้วยหนัง ตัดด้วยลายไม้อย่างหรูหรา เพิ่มแถบโครเมียมรอบแผงควบคุมระบบปรับอากาศ เบาะนั่งก็เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ที่มีระบบ Memory สามารถจดจำการตั้งค่าเบาะได้2ค่า รวมถึงตำแหน่งกระจกมองข้าง มีจอแสดงผล iDrive ขนาด 8.8 นิ้วนะคะ มีระบบนำทาง Navigator บริเวณกระจกบานหลัง มีม่านไฟฟ้าไว้บังแดด เครื่องปรับอากาศอัตโนมัติปรับอุณหภูมิแยกฝั่งผู้ขับและผู้โดยสารได้ค่ะ คันนี้นะคะล้ออัลลอย Multi-Spec ขนาด 17 นิ้วค่ะ รถคันนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงเลย ราคาอยู่ที่ 889,000 บาท ราคานี้ไม่รวมป้ายทะเบียนสวยด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้กิฟต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ